คุณหลายๆครับขอบพระคุณเสียงปรบมือและก็รอยยิ้มมันสดใสน้ำใจไมตรีดีงามของพี่น้องมิตรหมอแคนแฟนหมอลำพี่น้องบ้านไกลบ้านไกลได้มาหาลูกหลานหมอลำใจเกินร้อยในมือนี้ครับก่อนอื่นต้องขอกราบนมัสการพระเดชพระคุณท่านหลวงพ่อเจ้าอาวาสพร้อมทั้งคณะสงฆ์พระเถรานุเถระทุกท่านทุกรูปครับกราบขอบพระคุณคณะผู้นำชุมชนคณะกรรมการวัดกรรมการหมู่บ้านตลอดจนถึงพี่น้องในชุมชนวัดคุ้มวนารามอำเภอพนมไพรที่เมตตาแล้วก็ให้โอกาสกับลูกหลานหมอลำใจเกินร้อยได้มาทำการแสดงสี่ปีต่อเนื่องนะครับโดยความหักความผูกพันเสมือนว่ามาล่ำของบ้านของตัวเองมื่อนี้ครับขอบพระคุณในการต้อนรับโอ้ยมันสิเห็นผู้ดังหมอลำล่ะ ทายให้ทายขาดเว้ย มันจำอิ่มคือกินปนมาเนาะ <laughs> ทายลูกนี่เนาะ ครับสี่ปีต่อเนื่องในมหาพี่น้องวัดคุ้มเมตตาลูกหลานในแกงเกิดให้ตั้งแต่หลายๆปีนะครับตั้งแต่ก่อนโควิดมาฝากผลงานมื่อนี้ถือว่ามาตอกย้ำความหักความคิดหอดคิดถึงนะครับขอบพระคุณในการต้อนรับอย่างอบอุ่นจากทั้งคณะกรรมการผู้จัดงานคุลีคุจอมื่อนี้ลูกหลานเดินทางไกลครับสามร้อยเกือบสี่ร้อยกิโลจากอำเภอบ้านม่วงติดเกือบติดจังหวัดบึงกาฬมาหาพี่น้องมือนี้นะครับมอบความสุขกับพี่กับน้องเอาผลงานการแสดงชุดใหม่ปีที่แปดมาให้พี่น้องพิสูจน์ทั้งสายหูสายตามือนี้ครับขอกราบขอบพระคุณนะฮะเจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัยเจ้าหน้าที่ผู้พิทักษ์สันติราษฎร์ทุกทุกท่านลืมบ่ได้คือพี่น้องจากไกลจากไกลมือนี้สละเวลาหลับเวลานอนมาห่อนมาเอาน้ำกันกับลูกหลานหนาเวทีด้วยความเคารพศรัทธาพี่น้องทุกทุกท่านนี่คือความจริงใจจากผมบอยศิริชัยพร้อมลูกหลานหมอลำใจเกินร้อยทุกชีวิตครับ ขอบพระคุณหลายๆครับน้ำใจของพี่ของน้องนะครับก็ยังคงเส้นคงว่าคือเก่านะฮะ หมอลำใจเกินร้อยบอยศิริชัยซื้อตามบัตรประชาชนพอแจ้งเกิดให้ว่าซื้อนายผูกกันปุริสายว่าสั่น พ่อแม่บอกให้ฟังว่าต้นตระกูลมาจากอำเภอพนมไพรไสนามสกุลปุริสายมีบออยู่นาหันมีบอครับ นี่ก็แสดงว่าต้องเป็นพี่น้องเป็นเครือญาติกันเนาะครับแม่นบ่เป็นพี่น้องก็ให้น้องบอยขอเป็นพี่น้องน้ำแน่ ตั้งแต่น้อยย่ำเป็นบุญเขาสากแม่เคยพามายามเขาสากทั้งบ้านชานุวันแถวพนมไพรเนี่ยก็มาเป็นประจำนะครับแต่ว่าธรรมดาใหญ่ขึ้นมาหาอยู่หากินไผมันแล้วก็ห่างหายกันไปแต่ความหักความผูกพันก็ยังมีเป็นการเป็นงานก็ยังทุ่งเท่าหากันคือเขาครับเมื่อนี้กันในฐานะของลูกหลานอำเภอพนมไพรเอาผลงานการแสดงมากราบรับใส่วัดคุ้มวนารามสี่ปีแล้วนะครับปกติแล้ว ใจเกินร้อยนี่โปรโมชั่นมาสิบปีนี่สิมาแถมฟรีปีหนึ่งครับ แต่ว่าของเฮานี่คือสิบได้แถมดอกได้ยินข่าวว่าปีหน้าเพิ่นจ้างคณะอื่น <laughs> บ่เป็นหยังปีฮื้อกันพี่น้องเพิ่นขึ้นฮอดก็สิได้มาอีกคือเก่านะครับสลับกันไปเอาวงอื่นมาเบิ่งนำพี่น้องครับต้นตังต้นมันสิสมต่างกันพี่น้องก็สิได้เบิ่งอย่างหลากหลายนะครับสนับสนุนทุกทุกวงหมอลำแต่ละวงกับประคับประคองเอาผลงานมาสู่เอาชนะใจพี่น้องแฟนเพลงแฟนหมอลำนะครับหมอลำใจเกินร้อยก็มีโอกาสมาไกลมาไกลแถวนี้พี่น้องก็อย่าลืมมาให้กำลังใจคือเก่าเด้อใสเมื่อนี้ผู้ใดสิอยู่สอดแก่งก็บอยศิริชัยยกมือสูงๆแน่ ปกติพี่น้องนั่งฟังล่ำดีดีในบ้านเฮาเป็นระเบียบเรียบร้อยโดยเฉพาะกันช่วงล่ำเรื่องต่อก่อนเอาเรื่องเอานิทานบ่เขียวบ่ขอดกันเด้อเอาแบบพอดีพองามเนาะเมื่อนี้ผู้เตยก็สิได้เตยคือกันผู้ฟังล่ำก็สิได้ฟังล่ำยังจุใจนะครับจนจบเรื่องจบนิทานจังค่อยหนีจากกันเมื่อนี้ครับใส่ผู้ใดติดตามเป็น
แมน
เอฟ ซี แฟนพันธุ์แท้ใจกระลอยมีบอ
นะ
แต่ละปีสิมีพระเอกใหม่มาในปีนี้พิเศษ พระเอกหน่อยหน่อยอีหลีอายุสิบสามปีว่าสั่น
เออ
แต่สิการันตีว่าเป็นพระเอกได้บ่นั่นต้องให้พี่น้องนาหานเป็นคนพิสูจน์เป็นคนพิจารณาซอยหมอลำใจเกินร้อยเสียงปรบมือต้อนรับน้องหยังครับ ฮะ
สวัสดี
เสียงปรบมือน้องกาฟิวพระโอรสน้อยครับ
หมอลำโบราณยานคนว่าไม่ทันสมัย ก็แล้ว